รายงานผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระนอง ตั้งอยู่ถนนเรืองราษฎร์ ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วิสัยทัศน์ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระนอง เป็นองค์กรหลักในการสนองงานคณะสงฆ์ พัฒนากิจการพระพุทธศาสนาสู่ความมั่นคง สังคมดำรงศีลธรรมอย่างยั่งยืน ค่านิยมองค์กร ส่งเสริมพุทธธรรมนำชีวิต มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มีจิตบริการ ประสานสามัคคี พันธกิจ หนึ่ง สนองงานคณะสงฆ์และส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงยั่งยืน สอง สนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาสงฆ์และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาให้มีความรู้คู่คุณธรรม สาม สนับสนุนส่งเสริมการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา สี่ ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสุขด้วยหลักพุทธธรรม ห้า ส่งเสริมพัฒนาดูแลรักษาและจัดการศาสนสมบัติ ศาสนสถาน ศาสนบุคคล ศาสนพิธี โครงสร้างองค์กรและบุคลากร สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระนอง เป็นหน่วยงานขนาดเล็ก มีหนึ่งกลุ่มงาน ได้แก่กลุ่มอำนวยการและกิจการพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ข้าราชการ เจ็ด ราย และบุคลากรจ้างเหมาบริการจำนวน สาม ราย รวมทั้งสิ้น สิบ ราย สรุปผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ โครงการเงินอุดหนุนวัดกลางใจชุมชน วัดประชารัฐสร้างสุขด้วยกิจกรรม ห้า ส ผลการดำเนินงาน ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่น บาท คณะสงฆ์จังหวัดระนองได้พิจารณาคัดเลือกวัดเวฬุวนาราม และได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้กับวัดเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อย โดยคณะกรรมการกำหนดลงพื้นที่ประเมินโครงการในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการเงินอุดหนุนสมทบการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน หกแสนหกหมื่นหกพัน บาท มีวัดที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวนหนึ่งวัด ได้แก่ วัดทรายแดงวนาราม ได้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์และเบิกจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการเงินอุดหนุนการตรวจการคณะสงฆ์และการตรวจตราพระสงฆ์ที่มีอาจาระไม่สมควรแก่สมณวิสัย และส่งเสริมการปฏิบัติงานของพระวิญญาธิการ ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้แก่ศูนย์พระวิญญาธิการประจำจังหวัดระนองเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการเงินอุดหนุนอุปถัมภ์นิตยภัตร พระสังฆาธิการ พระสมณศักดิ์ และพระเปรียญ ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณในไตรมาสที่ หนึ่งถึงสี่ จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท มีพระสังฆาธิการที่ได้รับการอุดหนุนนิตยภัตรจำนวน ห้าสิบเก้า รูป ดำเนินการเบิกจ่ายเงินไปแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งสี่ ผลการเบิกจ่ายสอดคล้องกับบัญชีที่ได้รับการจัดสรร และเป็นปัจจุบัน โครงการเงินอุดหนุนพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมสานุวงศ์ ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน สามพันห้าร้อย บาท ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้แก่ วัดสุวรรณคีรีวิหารพระอารามหลวง วัดศูนย์กลางประจำจังหวัด ในการจัดกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการเงินอุดหนุนส่งเสริมการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์ ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสอง บาท ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้กับสำนักงานเจ้าคณะจังหวัด และสำนักงานเจ้าคณะอำเภอ สี่ อำเภอเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการเงินอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้กับสำนักเรียนจังหวัดระนอง วัดสุวรรณคีรีวิหารพระอารามหลวงเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการค่าใช้จ่ายในการนิเทศติดตาม กำกับคุณภาพเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน เจ็ พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้ดำเนินการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญวัดตะโปธาราม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสรุปผลการนิเทศติดตามในภาพรวมเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการเงินอุดหนุนการดำเนินงาน การสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ผลการดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท คณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกบ้านบางไทรหมู่ที่ แปด ตำบลมะมุ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ทั้งนี้คณะกรรมการประจำหนใต้ได้กำหนดลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามผลการดำเนินงานในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดมัชฌิมเขต ตำบลมะมุ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง และได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้แก่วัดมัชฌิมเขตเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย